มื้อนี้พามาสีดปุ๋ยยาง พี่น้องอยู่ป่ายางเด้อมื้อนี้ มื้อวานนี้เข้าเมือง มื้อนี้เข้าป่า <laughs> มาสีดปุ๋ยยาง สีดปุ๋ยยางนำกันเด้อจ้าเด้อ เอา บ่โยก คือบ่โยก
โยกมันแข็ง
โยกเขาก็โยกเรื่อยๆ ตั๊วเนาะ
แข็งเลย
โยกเทื่อละบาทมันบ่สิออก มันก็แข็งนั่นล่ะ
อัดลม
เห็นบ่ คันบ่โยกมันบ่ออกเด้ เนาะ กล้องโยกแล้วบ่เป็นกล้องไฟฟ้า คันบ่โยกมันมาสิออก คันบ่ตักมันมาสิออก ผู้ไทยสีดยา สีดปุ๋ย ปุ๋ยหมักพี่น้อง มีกลิ่นจักหน่อย <laughs> กลิ่นห่วยๆ จักหน่อย
มันขะเม็งขะเม็งแล้วเด้
เออ บำรุงหน้ายาง บำรุงต้นยาง ปุ๋ยนั่นล่ะจ้ะ โอ้ เห็นบ่
คือจะวางก่อนให้หมด
เจ้าเอาไม้แหย่หูมันแหน่ พอแล้ว โอ้ย
จะวางก่อนกันหมด กด
ออกก็โยกนำ มือหนึ่งก็โยก เอ้า มือหนึ่งก็อันนั้น ตัว พี่เขาเอามือข้างพี่จับข้างนั้นเขาก็โยกไปนำ <laughs> ปวดใจ
ใกล้สิเบิดถังมันยังไหล